สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมมาอัปเดต สวนกล้วยหอมที่มาจากการปลูกเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยาครับ ถ้าถ้านับระยะเวลาก็ พรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งตุลาก็จะครบ สอง เดือนนะครับ กล้วยหอมที่ผมปลูกไว้ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ ต้นนะครับ ก็ปลูกวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับ หนึ่ง สิงหา หนึ่ง กันยาก็ครบหนึ่งเดือน อันนี้วันที่ สามสิบ กันยาก็ผมก็ก็นับเป็นพรุ่งนี้ไปเลยก็คือ หนึ่ง ตุลาคือ สอง เดือนนะครับ ก็มีบางต้นนะครับที่ โตไม่ทันเพื่อนนะครับคือต้นนี้ นะครับ มันจะต้นเล็กกว่าเพื่อนครับ อันนี้ผมยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับเป็นเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนต้นอื่นนะครับก็ ก็ ในความรู้สึกผมก็ก็โอเคอยู่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เมื่อสักครู่เจอ หนอนหนอนบ้งนะครับ ที่กินใบผมก็ ทำการ ฆ่าทิ้งนะครับ โดยโดยที่ผมปกติผมไม่ใช้สารเคมีนะครับ ลืมลืมบอกไปนะครับว่าเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมเอาต้นกล้าต้น แตงกวาครับมาปลูกนะครับ ที่เพาะชำไว้ พอดีมันมันมีพื้นที่ว่างครับ ผมก็เลยลงแซมไว้เผื่อได้กินนะครับ ส่วนระบบน้ำหยดก็ตามตามคลิปว่าผมใช้ระบบ น้ำหยดเป็นระบบน้ำพุ่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับลงอีกหน่อยนะครับ ครับ ตามแปลงนะครับที่เห็น ช่วงนี้ลมแรงครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ มีบางต้นนะครับ น้องน้องกล้วยเนี่ยเขา ใบ ใบจะลวกจากแดดนะครับ นะครับอย่างเช่นต้นนี้ แดดกลางแจ้งบุรีค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ ก็คือจะไหม้เลยนะครับ ผมก็ทำระบบน้ำหยดไว้นะครับ เกือบทุกจุด นะครับ ให้ให้ ผู้รู้ครับดู อย่างเช่นต้นนี้ครับมันแกร่นครับผมผมยังหาสาเหตุไม่เจอเพราะอะไร แต่ผมก็ทำน้ำหยดไว้ตลอดนะครับ <coughs> ครับสองเดือนแล้วยังยังไม่โต อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากนะครับ ไปดูที่จุดอื่นต่อนะครับ <coughs> นะครับ ซึ่งแดดร้อนมากครับ ใบไหม้นะครับ ยอดไหม้ครับ เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ น้องกล้วยในยอดไหม้ไปเลยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อน อันนี้เดือน ต้นเดือนตุลานะครับ ยังขนาดนี้ผมไม่เข้าผมไม่มั่นใจว่าเดือนเมษาเนี่ย ที่ผมปลูกกล้วยในโซนนี้จะจะไหวไหมนะครับ โอเคครับ <coughs> มีบางต้นน้องกล้วยนี่แบบ เขาชะงักนะครับ หรือว่าแบบโตไม่ทันเพื่อนนะครับ ผมกำลังหาสาเหตุอยู่ นะครับ แต่ทุกต้นนี่คือแดดนี่คือค่อนข้างร้อนนะครับ จะไหม้ ยอดน้องเขาไหม้นะครับ อันนี้ยังยังยังไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงนะครับ ยอดไหม้ บางต้นมันก็ เติบโตได้ดีนะครับ อย่างต้นนี้ สองเดือนนะครับ น้องกล้วยนี่แบบว่า เอ่อ ในความรู้สึกผมคือว่าคือ โอเคครับ เนี่ย ยอดไหม้ครับ แดดร้อนมาก แต่โซนนี้ที่ผม ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะที่ผมค่อนข้างโอเคเพราะว่า เอ่อ ผมเข้าใจว่าผมขุดดิน นะครับ แล้วก็ตากดินไว้อย่างน้อย เกือบสองเดือนนะครับ เพราะผมหลังเลิกงานผมมาขุด มาขุดเรื่อยๆครับ ก็เลยมีเวลาตากดิน กว่าที่จะมาถึง ร่องท้ายๆนะครับ ทำให้ บริเวณที่ ผมเตรียมเตรียมดินแรกๆมีเวลาทิ้งดินได้นานนะครับ แต่มีปัญหาย่านกลางครับที่ที่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมร่องที่ เจ็ดแปดเก้าเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยคือ เหมือนเขาจะ drop กว่าเพื่อนนะครับ สองร่องเนี่ยนะครับเป็นทั้งทั้งสองร่องเลยสามร่องเลย ผมเข้าใจว่าผมอาจจะตากดินระยะเวลาน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ปลูกเลยนะครับ แต่ว่าร่องแรกๆที่ผมขุดตั้งแต่ท้ายไร่ตั้งแต่ต้นต้นไผ่ขึ้นมาเนี่ยผมตากดินไว้นานนะครับ ลักษณะทำให้ดินมันหลวมเวลาปลูกรากเนี่ยเขาเข้าไปไกลนะครับ วันนี้ก็ครบ สองเดือนนะครับพรุ่งนี้ก็ครบสองเดือนนะ วันนี้ผมว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้น้องเขานะครับ ก็มีสี่สิบหก ศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็ผสมสูตรสิบห้า นะครับ ครับ สองเดือน มีมะเขือแล้วก็พริกนะครับที่ผมแซมไว้ตามที่ ที่ผมเอาพูดไปตั้งแต่ อี พี แรกครับ ครับ ต้นนี้ ชะงักผมไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรนะครับโตไม่ทันเพื่อนนะครับผมว่าน่าเป็นที่ระบบราก หรือว่า อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวหามุมกล้องให้เพื่อนดูภาพรวมนะครับ ครับ นี่คือกล้วยหนอนะครับเอ้ยไม่ใช่ พอเลี้ยงได้เยื่อครับ สองเดือนละ มาอัปเดตให้ดูครับ มาเปรียบเทียบกับหนอครับ อันนี้หนอ ปลูกก่อนพอเลี้ยงเนื้อเยื่อประมาณเดือนหนึ่งครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยจะ โอเคเท่าไหร่สำหรับความรู้สึกผมนะครับ นะครับ หน่อ ปลูกกว่าก่อนเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อประมาณหนึ่งเดือนครับ นั่นหมายว่านี่สามเดือนละ ก็มือใหม่อยู่ครับยังยังไม่รู้ว่าต้องต้องปรับยังไง เอาตัวนี้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับนั่นจะเป็นมะลิอ่องนะครับที่ผมสั่งสั่งสั่งมา อันนี้น่าจะสี่เดือนละนะครับ มาดูอีก <coughs> หน่อครับเช่นกัน อันนี้ก็ สามเดือนแล้วนะครับ <coughs> หน่อ กล้วยหอมทองครับ สามเดือนนี่ถือว่าโอเคนะครับในความรู้สึกผม นะครับหน่อ กล้วยหอมครับ แต่มีต้นท้ายที่แบบช้ากว่าเพื่อนนะครับผมเข้าใจว่านี่เป็นความสมบูรณ์ของ ของหน่อมากกว่านะครับ แต่ก็พยายามพยายามที่จะโตขึ้นมาเรื่อยครับ อันนี้หน่อได้สามเดือนละ พอปลูกปลูกก่อนพอเลี้ยงเนื้อเยื่อหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ หน่อ อันนี้หน่อนะครับ หน่อสามเดือนครับแต่ต้นนี้ไม่ใช่ครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ สี่เดือนห้าเดือนละนะครับ ส่วนโซนนี้ก็ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ ปลูกพร้อมกันในแปลงนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับความรู้สึกผม อันนี้หน่อสามเดือนแล้วครับ กล้วยหอม นะครับยอดไม้ที่ผมบอก แล้วก็มีบ้งด้วยผมกำลังหาตัวที่กัดอยู่ เพราะผมจะไม่ใช้สารเคมี นะครับหน่อ อันนี้เอ๊ะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับตัวนี้ อันนี้มาเจอต้นนี้ปัญหาครับ ผมยังหาสาเหตุไม่เจอเพราะอะไรครับใบใบน้องเขาไหม้เลย แล้วก็ ไหม้ไปเลยนะครับผมเข้าใจเพราะอะไร ตอนนี้ผมก็ทำน้ำน้ำหยดนี้ไว้นะครับ น้ำพุ่งไว้ ฉะนั้นน้ำมันมีนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าน้องต้นน้องเขาจะอ่อนแอนะครับ เจอแดดเมืองกาญเข้าไป ใบไหม้เลยครับ ครับผมว่าจะ ตัวนี้ไม่กล้าให้ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีครับผมจะ ละไว้นะครับ ในภาพรวมนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สองเดือนนะครับปลูกวันที่ เดือนสิงหาครับท้ายเดือนนะครับ สามสิบสิงหานะครับ แล้วครบสองเดือนนะครับสามสิบกันยา อันนี้กล้วยหอมครับแต่ว่าเป็นต้นแรกๆที่ผมปลูกไว้อันนี้เป็นหน่อหน่อสองหน่อสามแล้ว ก็ลุ้นว่าจะตกเครือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับสามต้นเนี้ยที่เห็นหนึ่งสองสาม อันนี้ปลูกในโซนแดดลำไรครับเพราะว่าเขามี ใบมะละกอต้นมะม่วงคอยบัง ลักษณะน้องเขาโตเร็วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ยืดด้วยครับยืดหาแสงครับ ผมว่ามันแดดลำไรเนี่ยต้นกล้วยนี่จะโตดีมากนะครับ อันอันนี้ในความรู้สึกผมนะแต่ว่าในบริเวณที่เป็นแบบ แดด <coughs> ทั้งวันเลยเนี่ยแดดร้อยเนี่ย มันก็ตามสภาพแต่ผมว่าในโซนที่แบบแดดลำไรอะไรบ้างเนี่ยค่อนข้างจะโตเร็วนะครับยืดยืดหาแสง ก็สำหรับ อี พี สองนี่ก็ลงความคืบหน้านะครับ ให้ผู้รู้แบบมีข้อแนะนำอะไรต่างๆ ก็ขออนุญาตแนะนำให้ให้ให้ผมไปนำไปใช้หน่อยนะครับเพราะผมมือมือใหม่จริงๆนะครับ ครั้งแรกนะครับในการปลูกกล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็ผสมในแปลงมีหน่อด้วยนะครับเพื่อเปรียบเทียบ ฝั่งนี้นะครับที่ที่เห็นนี่คือสองเดือนนะครับ อย่างโซนโน้นอย่างเป็นหน่อที่ที่เอ่อที่เห็นนี่คือ สามเดือนละนะครับ ครับผม ถ้ามีอะไรติชมนะครับให้คำแนะนำผมก็ขออนุญาต ติชมหน่อยนะครับแล้วก็ให้ให้ ให้ความรู้ผมเพิ่มเติมหน่อยเพราะผมมือใหม่นะครับ อนาคตถ้าเกิดว่ามันตรงนี้สำเร็จรู้จุดแล้ว ว่าต้องแก้ยังไงอย่างเช่นต้นที่มันชะงักเนี่ยผมจะแก้ยังไงเนี่ย ผมอาจจะขยายนะครับปลูกนะครับ เอาไว้เพื่อแบบ ลักษณะธุรกิจนะครับตอนนี้ผม ยังลองระบบอยู่นะครับก็กะว่าวันหนึ่ง หน่อในโซนเนี้ยมันมีหน่อนะครับสามารถไปขยายในโซนอื่นได้ ก็จะไปขยายต่อนะครับ ก็ที่มาทำนี่ก็เพื่ออะไรครับเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับเผื่อมีผู้รู้ แล้วก็เพื่อหารายได้เสริมนะครับเพราะว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างผมเนี่ยคือ จะอาศัยเงินเดือนอย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ เผื่อมีรายได้เสริมเข้ามาบ้างนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับเผื่อเผื่อมีผู้รู้นะครับช่วยแนะนำหน่อยผมจะแก้ยังไงนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ อี พี สอง นะครับก็ก็ขออนุญาต จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผู้รู้ท่านใดนะครับ มีคำแนะนำดีๆนะครับผมก็น้อมรับ เพื่อไปปรับปรุงแก้ไขในแปลงผมต่อนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบการ บันทึกนะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ